สวัสดีครับเพื่อนๆฮะกลับมาอยู่กับการแข่งขัน StarCraft นะครับ อยู่กับรายการเดิมนะ ASUS ROG ยังอยู่ในรอบ Group Stage ฮะเป็นการเจอกันระหว่าง Cure ครับกับ Reynor ฮะ Reynor อยู่ทางฝั่ง Blue Zerg ครับ มุมขวาล่างของแผนที่ Blackburn แอล อี ฮะ ทางฝั่งนี้ก็ Cure ครับ Red Terran ฮะ ซ้ายล่างของแผนที่ครับ สังเกต map เนี่ยจะอยู่ในระนาบเดียวกันก็คือด้านล่างของ map นะฮะแล้วก็จะ expand กันขึ้นไปข้างบนครับ ซึ่งเอาง่ายๆถ้าเป็น Air Unit มันก็จะใกล้มาก แต่ถ้าเป็น unit ในระดับพื้นราบเนี่ย เออ เดิน ground เนี่ย ก็ต้องเดินอ้อมนิดนึงครับ แต่ Reaper มันก็จะสบายๆหน่อยครับ จังหวะนี้วางไปหนึ่งแก๊สครับ แล้วก็ตามต่อฮะ ไปเป็น barrack ครับ ทางฝั่ง Reynor ลง pool แล้วฮะ แล้วกำลังจะแก๊สหรือเปล่า เดี๋ยวต้องมารอดูกัน อย่างนะยังไม่แก๊สนะ ไป expand ก่อนครับ เป็นฟ้าเป็นฐานสองขึ้นมาครับ Reynor เดี๋ยวต้องมารอดูเทคของทั้งสองฝ่ายนะว่า ต้นเกมเนี่ยจะเล่นกันยังไงฮะ แปลกนะ ไม่ได้วาง ไม่ได้วางปกติ barrack ก็จะปิดบ้านใช่ไหมฮะนี่เขาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้วางปิดนะ โอเค ลง command center ที่สองแล้วครับ Cure อ๋อ เลือกใช้ supply depot มาปิดเนาะไม่ไม่ได้เอา ไม่เอา barrack ปิดแต่ตรงนี้ ling มาแล้วหกตัว กำลังจะไป harass ไวเลยครับ Reynor แต่ marine ก็กำลังจะมาฮะเขาเลือกเป็น reactor มาก่อนครับ แล้วก็ spam marine มาสอง unit พร้อมกัน เอาไงเจอ เอส ซี วี เอาก่อนเลยไหม เอส ซี วี ต้องหยุดซ่อมแล้วก็หนีกันฮะ จังหวะนี้ marine ออกมาพอดีสองตัวครับ สวยงาม ไปป่วนไปป่วนเบรกครับ ไปเบรก command center ให้มันช้าลงครับ Reynor จังหวะนี้ โอ้ยไม่ได้ เอส ซี วี ด้วยนะ kite ดีมากเลยครับ Cure เอส ซี วี ตัวนี้รอดออกไปแบบฉิวเฉียด แล้วก็ได้ Zergling ไปหนึ่งตัวด้วย เอาเซเอาเซ ธรรมดาที่ไหนฮะ ไม่ตายด้วยนะ เอส ซี วี กลายเป็นเสีย ling ไปเฉย ห้าสิบ <laughs> นี่คือการการ spending นะครับ Economy Tech Army Tech ก็คือ Up Tech Army ก็สร้างกองทัพ Economy ก็สร้างฐานอะไรพวกนี้ครับ โอเค กลับมาดู Production Line ครับกำลังจะขึ้น Speedling ฮะ ทางฝั่ง Q อัพเป็น Stim Pack มา แล้วก็เปิดเรดาร์มาครับ อัพเพิ่ม อัพเพิ่ม เอช พี Marine ด้วยฮะ Shield นั่นเองครับ นี่ก็ไล่ Overlord ไปก่อน ระวัง Supply Block เด้อ เอ้า ไม่บล็อก ไม่บล็อกฮะ แต่มันเสียดายฮะ ตั้งร้อย ร้อย mineral โอเคมา Speedling กำลังจะเสร็จแล้วครับ ทางฝั่ง Reynor Queen ก็นั่นแหละฮะ ผู้เล่น Zerg ครับต้องเพิ่ม creep creep ก็คือเลน zerg นั่นแหละที่ผมเรียกนะฮะ คราวนี้ผมจะเริ่มใช้ศัพท์ที่มันสากลขึ้นละ สำคัญคือการเพิ่ม creep การสู้บน creep เนี่ยยังไงก็ได้เปรียบสูงสุดครับ กับการผู้เล่นที่เจอฝั่ง zerg ต้องเคลียร์ creep ก่อนฮะ เออ <laughs> การสู้บน creep อ่ะมันเขาเรียกว่ามัน มันเหนื่อยครับ ให้สังเกต speedling อ่ะ ต่อให้วิ่งวิ่งนอก creep อ่ะ มันก็ยัง ยังเร็วอยู่ แต่ถ้าวิ่งบน creep มันจะเร็วกว่าเดิมเยอะมากเลยฮะ ตอนนี้ก็ โอ้ spam Marine เนาะ น่าสนใจ spam Marine ว่ะ แล้วก็เน้น tech ไปที่ Marine รัวๆเลยครับเคียว ตรงนี้เป็น speedling ฮะ ติดปีกมาแล้วนี่ก็ไล่ไล่เคลียร์เลนครับ เจอ Queen กด Stim Pack ยัด กด Stim Pack ยัด ยังไง อือหืออือจะล้อม จะล้อม จะล้อมใครใครใครเอาดิ เอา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 มา เอาเอาไม่เอาเหมือนกันนะ Reynor บอก เสีย Queen ไปตัวหนึ่งครับ Speedling ก็ล้อมไม่ได้เหมือนกัน Queen ต้องพยายามสลับกันฮิวสลับกันฮิวนี่ก็ใครยิงใครยิงใครยิงกันเข้าไป ใครยิงใครยิงโอ้ได้ Queen อีกหนึ่งตัวได้ ling ไปทั้งกองครับสุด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 ไปเลย โอ้โหแล้วคำนวณเวลา Stim Pack หมดฤทธิ์พอดีแล้วกับ easy ไม่มี Medivac ด้วยฮะ เอาจัดว่ะ อืม แต่ก็เจ็บนะ ไม่ใช่ไม่เจ็บฮะ Reynor ดู supply loss พุ่งไปพันห้าสิบเลยครับ มาต่อครับทางฝั่งคิวฮะ นี่มันมวยได้ใจชัดๆต่อต่อต่อไปต่อแล้ว ไล่เคลียร์เลนไล่ไล่เคลียร์ creep นะอ่าโอเค Queen ก็ต้องมาไล่ที่ออกไปฮะ Queen เดินบน creep เนี่ยยังโอเค แต่ถ้า Queen เดินนอก creep เมื่อไหร่เนี่ยเนี่ยเรื่องโอ้โหสแปมรัวๆเลยทีนี้ ไปแซวเล่นครับ ไปแซวเล่น มาดู spending นะ ก็ Reynor กลายเป็นลง army เยอะเพราะเสียไปเยอะฮะ อันนี้น่าสนใจ กลายเป็นทางฝั่ง Cure ไปลง tech เยอะมากเลยครับ เห็นไหมไปเน้นที่ tech ฮะ อัพ tech ให้ Marine และ Siege Tank มาแล้ว Marine มาแล้ว รอบนี้มี Medivac คุมหลังด้วยสองลำ ไล่เคลียร์เลน zerg ไปก่อนครับ เนี่ยค่อยๆกระชับพื้นที่ไปกด Stim Pack ยัด kite ออกมา ยิง kite ยิง kite ยิง kite ออกมา พยายามจะ heal สู้กับ Queen Medivac Medivac heal อืมสุดยอดได้ Queen อีกหนึ่งตัวนะเมื่อสักครู่นี้ เอาจัดจริงๆครับคิว Siege Tank เปิด siege mode แล้วฮะ คุมโซนด้านหลังให้ครับ Medivac มาเติมอีกฮะ โอ้โห นี่มันกำลังสนับสนุนนี่ว่ะโอ้ไม่ต้องเดิน Medivac เอามาส่ง แล้ว spam Marine อย่างต่อเนื่องครับ ทางฝั่งนี้พยายาม spam ling ออกมาฮะ มาเก็บ Siege Tank ที่ตั้ง siege mode อยู่ครับ จังหวะนี้ยังไงเอ่ยได้ไหม โอ้ แล้วมีอ้อมหลังมาด้วยครับ speedling ฮะอุ้ยพร้อมกับ Baneling ครับผม ได้ Marine กลับคืนไปเยอะเหมือนกันแล้วเหมือนจะแตกหรือเปล่าครับคิว เสียทางฝั่ง Siege Tank ไปหมดเลยฮะ แตกพ่ายครับ แต่ทางฝั่ง Reynor ก็เจ็บเหมือนกันนะ ไม่ใช่ไม่เจ็บฮะ เสียไปเยอะเหมือนกันครับ ling ก็ละลายไปแทบหมดเลย ซึ่งแล้วก็อย่างฮีอา unit อย่าง Baneling มันใช้แล้วทิ้งอยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นคือจะทิ้งยังไงให้มันคุ้มค่าที่สุดนั่นเอง โอเค ไปต่อครับ ไม่ต้องพักหายใจหายคอกัน มากันอีกชุดหนึ่งฮะสำหรับทางฝั่ง Cure แต่ที่น่าสนใจคือ Reynor พยายามจะไปตลบหลังแล้วนะ อ่า มีส่ง ling ling มาด้านบน แต่ทางฝั่งนี้ก็ไม่ยอมพักหายใจหายคอเลยครับ drop ครับ รอบนี้ drop ฮะ drop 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 เข้าบ้านมา เข้าบ้านมาตั้ง siege mode มาแล้ว Marine มา Stim Pack ยัด นั่นแหละครับ step เดิมเลยเก็บ Queen ก่อน Queen ไปแล้ว เข้ามาไหมตรงนี้ฉันมี Siege Tank นะสองคันเลย โอเค ตรงนี้ Baneling Baneling ก็ run by ไม่ได้นะครับ ปิดบ้านอยู่ครับ ยังไงฮะ พยายามยิง kite ยิง kite heal สู้ ยิง kite heal สู้ พยายามจะหลอกเข้ามาหา Siege Tank ก็ยังไม่เข้า Baneling ทะลุ run by เข้ามาครับ Supply depot แตกไปเลยฮะ แล้ว run by ไปถึงแนว mineral line โอ้โห SCV แตกกระเจิงครับ Marine ต้องรีบเข้ามารับ รับ รับไหมไม่รับไม่สนใจ เน้นไปที่ economic ครับ เอา SCV ไปได้ สิบเอ็ด ตัว สิบเอ็ด ตัวแล้ว โอ้โห แล้วก็ supply block ไปเลยครับ Cure เจ็บฮะ รอบนี้ หลังบ้านก็แหก หน้าบ้านก็ยังตึงๆกันอยู่ครับ Stim Pack หมดแล้ว กลับสู่สภาวะมึนงง โอเคเติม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 กำลัง Reynor เห็นทางแล้วเห็นทางแล้วยังไงจะไป Reynor จะไป แต่ตรงนี้เขาก็จะจบเหมือนกันอ้าววิ่งเข้าใส่กันแล้วครับ เนี่ยฮะ Medivac เอาของมาเติมแล้วนี่ยัง ปิดบ้านได้ไหม บ้านล่างอ่ะปิดไม่ได้นะบ้านล่างแตกอยู่แต่บ้านบนอ่ะปิดอยู่ครับยังไงฮะจังหวะนี้ Reynor run by ไปที่เหมือนเดิม mineral line ฮะ command center ก็ lift up ขึ้นมาก่อนครับ โอ้โห supply depot supply ยังไม่บล็อกนะเออมันพอดีเป๊ะ แต่ก็เสีย เรียกว่าเสียสิ่งปลูกสร้างไปเยอะครับแต่กับการ unit อะ ทางฝั่ง Reynor เสียเยอะกว่าฮะ เนี่ยแล้ว creep creep มันค่อยๆย่นระยะเข้าไปแล้วครับแล้วจังหวะนี้ siege tank อะก็ค่อยๆขยับเข้ามานะ และจังหวะคล้ายของทางฝั่ง marine ก็ยังนิ่งอยู่ฮะแล้ว Liberator มาแล้วครับ โอเคแล้วก็มากลาง กลางคุมโซนให้กับ marine นะ สวยๆไป จังหวะนี้ Reynor ก็เจ็บนะไม่ใช่ไม่เจ็บครับแนว mineral line เขาก็ป่วนเหมือนกันแล้วพยายามจะ all in เข้ามาครับ ling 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 เข้ามาแล้ว ling เข้ามาแล้ว ling กับ baneling ling กับ baneling ถึงแนว siege tank ไหมโอ้โหล้อมหน้าล้อมหลังเลยข้างบนข้างล่างครับอ่าแล้วก็โหลดขึ้นไปรอดกันไหมเนี่ยจังหวะนี้โหลดขึ้นไปโหลดขึ้นไปโหลดขึ้นไปแล้วก็โหลดลงโอ้โหยังรอดอยู่ครับผม แต่ siege tank น่าจะหายหมดนะโอเคแต่มี marine รอดแล้วก็สแปมขึ้นมาใหม่ครับทางฝั่ง Cure โอ้ Reynor ก็เจ็บ เรามาดูฮะ ใครที่สร้าง army เยอะคือ army เขาเสียไปเยอะครับอันนี้คือชัดเจนครับและในส่วนของ tech อะ Cure ค่อนข้างนำไป ครึ่งครึ่งเลยนะพันกับสองพันฮะ ส่วนฐานเนี่ยทางฝั่ง Reynor ก็เจ็บเหมือนกัน อ่ารอบนี้จะมาเขารู้ครับโอ้โหเจอ siege mode ยิงไล่ไป แล้ว drop มาอีกรอบหนึ่งครับทางฝั่ง Cure อันนั้นนั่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 นแน่โหลดขึ้นทันครับแต่ siege tank โอ้ไม่แตกด้วยนะเอาขึ้นทัน โอ้โห เลือดยังเหลือ ไวมากๆครับ แล้วค่อยๆค่อยๆ push เข้าไปฮะจังหวะนี้ นี่ฮะเขาจะเขาจะ siege mode เป็น step เห็นป่ะแล้วก็เลื่อนหนึ่งสองสามแล้วก็เอาข้างหลังมาข้างหน้าเอาข้างหลังมาข้างหน้าฮะ โอเคจังหวะนี้ marine ก็ยืนรับหน้าไปครับ กด Stimpak ยิงคล้ายยิงคล้ายเข้าไปตาม step แล้วตรงนี้หลุดไหมไม่หลุดครับกด Stim Pack วิ่งวิ่งหนี baneling อยู่ วิ่งหนี baneling อยู่แยกกันเป็นสองกลุ่มจะได้ไม่แตกจะได้ไม่แตกหมด โอเค แต่ Reynor ก็โดนหลังพิงฝาอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ยังไงจะอ้อมกลับมาไหม ลิงลิงชุดนั้น กำลังจะอ้อมกลับมาแล้วทางฝั่งคิวน่าจะรู้เหมือนกันมาแล้วพร้อมปะทะหน้าหลังพร้อมกันจังหวะนี้ อุ้ยละลายละลายโหลดขึ้น ยังไม่จบกันง่ายๆครับยังไม่จบกันง่ายๆ คิว worker แทบไม่เหลือแล้วนะคิว worker มีแค่ยี่สิบสามเท่านั้น income drop ไปแปดร้อยพันหนึ่งแล้วฮะ แล้ว supply drop มาเหลือเก้าสิบสามแล้วด้วยครับคิวน่าเป็นห่วงเหลือเกินในส่วนของ Reynor worker ยังโอเคอยู่มากๆเลยครับอยู่ที่หกสิบเอ็ดฮะและ army ก็ยังคงสูสีกันอยู่ครับ ยังดูไม่ออกเหมือนกันนะเกมนี้แต่ถ้าดูตาม stat ด้านล่างเนี่ยคิวอาการน่าเป็นห่วงจาก income ครับแล้วโดนป่วนแนว mineral line อีกแล้ว baneling โอ้ย แสบร้อนแสบร้อน ได้ เอส ซี วี ไปถึงสิบตัวครับ โอ้ยแนว mineral ป่วนสุดๆไปเลยฮะ วิ่งกันป้วนเปี้ยนมากครับ unit ของทางฝั่ง Reynor ต้องแก้ปัญหาให้ได้ครับ พยายามจะไปกดเขาหน้าบ้านนะแต่เขาก็วิ่งมาอ้อมมาหน้าบ้านครับเข้าบ้านไม่ได้ก็เดินวิ่งไปตลบหลังอีกฮะ นี่พยายามจะไป drop คืนเหมือนกัน คิวนี้หลังชนฝาแทนแล้วครับเพราะว่า income ไม่กระเตื้องขึ้นเลยแล้ว supply ตามอยู่ฮะจังหวะนั้นแล้วยังไงเอ่ยโดนแล้วโดน run by เข้ามาถึงบ้านอีกแล้วไปแนว mineral line แต่จังหวะนี้ฮะอู่ข้าวอู่น้ำครับ mineral ทองฮะ อู่แตกหมดเลยฮะ ต้องเข้าบ้านเลยหรือเปล่า เป็น marine กด Stimpak ครับไล่ทางฝั่ง ling ออกไป แต่คิวก็ได้ไปหนึ่ง hatchery เหมือนกันนะ มาดูในส่วนของ unit loss ฮะตีตื้นขึ้นมาแล้วครับ Reynor จากตอนแรกอ่ะโดนทิ้งห่างไปเยอะนะตอนนี้ก็ไล่คิวมาป่วนๆแล้วเหมือนกัน โอ้จังหวะจังหวะ siege tank อุ้ยไปวาง siege หมดอย่างนั้นก็ โดนล้อมหน้าล้อมหลังฮะเรียบร้อยฮะ จี จี ครับสุดยอดมากครับ Reynor ได้เห็นจังหวะ control group unit เนี่ยแบบ วิ่งผ่านไปทั่ว map เลยฮะแล้วก็ พยายามขึ้นบ้านได้ run by ไป mineral line สวยๆตลอดแล้วก็ อ้อมตลบหน้าตลบหลังนี่คือสิ่งที่ zerg ชอบครับ คือ ล้อมวงกันเข้ามา อ่าฮะ mosh pit อ่า zerg ชอบเล่น mosh pit อือหือ คิวก็ตอนแรกก็เอาอยู่ฮะการแก้ mosh pit ก็คือ โหลดขึ้น Medivac ครับ <laughs> แต่ถ้าโหลดไม่ทันก็อย่างที่เห็นถ้าโหลดทันก็จะมีช็อตหล่อๆ สวยๆครับเพราะว่าส่วนใหญ่ ที่จะเล่น most กันก็คือเป็น Zergling นั่นเองครับ Speedling โอเค ปิดเกมนี้ไหมครับ Reynor สวยงามมากครับ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงบ้างนะกับเกมเกมนี้ครับ แล้วเจอกันต่อที่คลิปหน้าฮะ